สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพฤหัสบดีที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ เริ่มจากเป็นที่อากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่ปกคลุมนะคะ ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ได้มีกำลังอ่อนลงแล้วค่ะ ส่วนนะคะยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ตรวจพบนะคะกลุ่มเมฆเล็กน้อยค่ะ อยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ภาพเรดาร์ชุมพรค่ะ ตรวจไม่พบกลุ่มฝน ส่วนภาพเรดาร์สทิงพระนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ อยู่บริเวณชายฝั่งของจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี และอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ปริมาณน้ำฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ ไม่มีการรายงานฝนตกค่ะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ทางตอนบนของภาคนะคะ ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ส่วนตอนล่างนะคะ ก็จะมีฝนนะคะในบางพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี มีเมฆบางส่วน แล้วก็มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสนะคะ ก็จะมีฝนนะคะ ไม่เกินร้อยละสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ เรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะ ก็จะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แต่บริเวณที่หมื่นฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมไปจนถึงที่ แปด มกราคมนะคะ ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมไปจนถึงวันที่ แปด มกราคมค่ะ ก็จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน